สวัสดีจ้าพี่น้องปลูกแล้วเด้อทุเรียนก็ได้ มาเบิ่งแม่น้องโบปลูกทุเรียนเนาะ โอ้ย เปื้อนอีลูกคุกคาดเพื่อนพี่น้องเอ้ย ขุดเกือบตายพี่น้องเอ้ยขุดเกือบตาย นี่ก็มีเจ้าของก็จะมาเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาเฝ้าค่ะ มาดูวิธีทำ เหยียบไหม ถึงไหนแล้วคะนี่ของน้องเตปลูกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะมาเบิ่งค่อยปลูกไอ้ทุเรียนเด้อพี่น้องปองไป มา นี่ ค่อยสิปลูกทุเรียนให้เบิ่งเด้อจ้ะ
คือคนถึงไหน
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสวัสดีสวัสดีสวัสดี มาแม่น้ำบูพาปลูกทุเรียนเด้อค่ะมื้อนี้ทั้งปลูกทั้งมัดทั้งหยัง
คือปลูกคือคนอยู่นะคะ ทำไมบอกคนใส่แถวเฮาสี่แถวนะ มันก็แถวอีกวง
มาเด้อพี่น้องเด้อปลูกทุเรียนช่วยแม่น้ำบูเด้อ
เอาพุทธสี่แถวแล้วก็แล้วก็พากันมาปลูกคือก็ปลูกได้ปลูกเอาเลย ปลูกได้เลย
ปลูกทุเรียนนะนี่เราก็
ฟัง เอา
ถือไอ้กรีดถุงทุเรียนเนาะแล้วเราก็
คลิปมันมาถ่ายแน่น
ปลูกเราต้องหันออกมาทาง
ก็ทุเรียน
ด้านตะเวนออกนะคะ
เลิกกันล่างเลย
เนี่ย ปลูกแล้วก็หันมาด้านนี้ค่ะ
มาถ่ายโลดอะไรไม่ได้หูบ่เห็นปลูกทุเรียนนะปลูกทุเรียนบ่เห็นปลูกทุเรียน
นั่นแหละค่ะ ปลูกทุเรียนยังไงแม่น้องโบ
บ่เห็นปลูกทุเรียนบ่
มาปลูกกับแม่น้องโบเด้อพี่น้องเด้อนี่
อืม
อัดเข้าไปค่ะ นี่ อัดเข้าไปนี่ นี่ แค่นี้แหละพี่น้องคะ ตอนขุดไม่ได้ให้เบิ่งเพราะเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็จะเอาไม้ มามัดไว้เด้อบัดนี้เด้อให้มันเอ็นไปใส่ได้บัดนี้นะ มันต้องเห็นหน้าหรอกพี่น้องค่ะหน้าแม่น้องโบมันนี่มอมแมม มอมแมมจ้า มอมแมมจริงๆนะคะวันนี้ เกือกไปพี่น้องเอ้ยน้ำต้นไม้ต้นตอกนี่แม่น้องโบกะ อะไรเอามีด เกือกไปเด้อพี่น้องเด้อคานไปนี่แหละ นะเราก็จะกรีดถุงนะคะ แล้วก็จะ
ไปนะแม่จะเอาจุดมาถ่าย
นี่นะคะพี่น้อง
เช้าเมื่อยก่อน
นี่ <laughs> แล้วเราก็จะเอาลงหลุม ลงหลุมนะคะแบบนี้ นะคะ นี่เห็นไหมแม่น้องบัวลงหลุมแล้ว แล้วเราก็เอาถุงออกเนาะ กบดินลงค่ะพี่น้อง กบดินลง เนี่ย เป็นจ้างพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดงานมานี่ จ้างปลูก กดลง แค่นี้แหละพี่น้องก็เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็จะไม้ค้ำไว้ไม่ให้มันเอ็นลง นี่
ใส่แล้วปูแล้ว
นะคะ เอาไม้ค้ำไว้ไม่ให้มันเอ็น ไม้ปักไว้แล้วเราก็จะผูกเชือกไม่ให้ต้นทุเรียน ออกจาก ไม้
ใจมันคิด
พอลมมันเอ็นมามันก็จะล้มเนาะ
ง่าย
เนี่ย หลุมละ2 ต้นค่ะพี่น้องค่ะ ไปเราเสร็จแล้วต้นนี้เราก็จะไปต่อ
โคนหนึ่งสองต้น
โคนหนึ่ง
ไปเรื่อย มันมีแต่ต้นนับไปเลย นับถูกไหม ทีแท้มันมี
นี่เราก็จะกรีดนะคะกรีดถุง
นับเป็น คู่อันเรื่องในมันก็มีแล้วว่ามันสอง
กรีดลงมาวิธีปลูกเนาะ วิธีปลูกทุเรียนนะคะ
คู่นี่
นี่นะคะ ก็จะเอาลงหลุมจ้าหันหน้าออกตาเวนออกเด้อพี่น้องเด้อปลูกทุเรียนนี่เด้อมันจึงได้กินมาก ดกๆค่ะวิธีเพิ่นหวะ วิธีเฮากระดันอย่างเดียวได้วิธีเฮาดันลงอย่างเดียวได้ วิธีเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดตามวิธีเพิ่น วิธีเฮาละดันอย่างเดียวไปส่วนนะคะ นี่วิธีชาวสวนเนาะค่ะ เฮ็ดตามวิธีเพิ่นค่ะ
ไปผมแล้วเอาไม้อย่างนั้นป้า
กด
ย้ายไป ป้า แล้วก็เอานั่นน่ะมาเด้อ
น่ะเห็นไหม
เอา
แค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็จะไม้มาเสียบไว้เนาะ
เธอถือพางมาเยอะป่ะน่ะ
เยอะ
เออ
นี่
เต็มก็ได้เอาแต่ไม้อย่างนั้น
นะคะ มาเบิ่งไม่ละมีดค่อยไปเสียละบัดนี่ มีดเอาบัดนี้ว่านี่เลย โอ้ยมันเสือเลอะเนาะก้อยนี่เนาะ เฮ็ดไปก็ให้เสือเลอะไปพี่น้องเอ้ยมามามา นี่วิธีกรีดนะคะ วิธีกรีด นี่มาพี่น้องค่ะเราก็จะเอาลง เพื่อนเบิ่ละมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อนี้ ฝนปีบ้านี่ก็ตกมื้อนี้
แกะทั้งในทั้งนอกเลย
เบิดเลยมื้อนี้เปื้อนเบิดก่อย เอาจัดไป ให้เสียมื้อนี้ ให้เสียอย่าให้บูดให้เน่า อย่าให้บูดมื้อนี้เด้อจัดไปพี่น้องเอ้ย
แล้วเองที่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องโบงานการกับแบบนี้แหละเผยจ้างกับไป นี่แหละ เร่งได้จะเปิดเทอมแล้วจ้ะ เล็กน้อยจะเปิดเทอมแล้ว ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน นี่แล้วก็ผูกแล้วพี่น้องค่ะนี่เปื้อนเบิดแม่น้องโบนี่เห็นบ่ เห็นบ่แม่น้องโบเปื้อนเบิดเห็นแล้วก็ผูกเชือกไว้บ่ให้อัน ลมมันพัดไอ้ต้นมันเอ็นไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ผูกเชือกไว้นำ แต่มาเบิ่งว่า
ตัววันตัวคืนเด้อใหญ่ไวๆได้เงินได้ทอง เร็วแท้ละมา เดี๋ยวเดียวไอ้เพื่อน
คือเร็ว
ตามใจฉันน่ะ
คือเร็ว
ตามใจฉันน่ะ
ไม่มาคือเร็วแท้สะดอก
ตามใจฉันน่ะ จะสองคนง่ายเพื่อน
เออ
เอ็งว่าเขาก็ลั่นกุบกับกุบกับ
เสร็จแล้วเหลืออีกแถวนึง
ยาหิวน้ำแย่แล้ว เดินจะมาถึงแล้ว
มันถือแต่แหกผีมาเดินดงพงอ่ะ
ได้
สอบอ่ะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
นี่แหละพี่น้องคนมีเงิน สั่งอย่างเดียวค่ะ มาเบิ่งกันนี่พี่น้องเบิ่งสุดแถวรถมานี่
ของเฮานี่ได้168ได้168ต้น
นับแล้วบ่
168ต้นกูนับเห็นไหม168ต้น นับดาวดาวบนแถว42แถวละ42ต้น 4แถวกับ80เห็นบ่ เอ้ย4 46 160 160กับ2กับ2กับ4แถวกับ8เป็น168นั่นแหละวะ
อืม อืม เนี่ยก็
ถามว่าไม่ยังบ่
ดี เฮ้ยทำไมไม่ป้าเดี๋ยวเอาเชือกฟางลงมา ไม่มีแล้วเหรอเขาเอาไปแล้วเหรอ เอานี่
หน่อยหนึ่งเอามาหน่อยหนึ่งก็ได้เอามาหน่อยหนึ่งนะ
ฉีกเอาเด้อเชือกฟางเด้อ
โอ้ยขอจีกอันหนึ่ง10 อัน
เออนั่นแหละฉีกเอา ฉีกเอา
แม่นพอคอยแบบ
อันหนึ่ง
แห้งใจคนนั้นลูกลูกลูกขอปูมันก็งอกคันใจ
อันหนึ่งอันหนึ่งจักซาวอันนี้ก็ได้อีกเอาลูก
บ่ได้เสื้อผ้า
ชื่อซ่าอยู่นี่แหละ
ตีกันหนึ่งเคยได้ กูจะปวดมันเลยฮอดทะลุคัดมันเลย
อืม
เนี่ยอันนั้นนะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาปลูกทุเรียนนำกัดเด้อพี่น้องเด้อ ทุเรียน500ต้นคนปลูก8คน เจ้าของบ้าน2คนงาน6เป็น8พี่น้อง
เนี่ย กับใครเนาะ จกออกกักออกแน่เถอะเนาะ <laughs> ล้วงคักล้วงแน่ขนาดเนาะ
สวัสดีพี่น้องน้องโบ ทำอะไรเสื้อผ้าเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย
พ่อใหญ่นี่เนาะ เจ้าของสวนพี่น้องเอ้ย
อะไรให้น้องพูดให้ออก
เจ้าของสวน ล้วงเข้าไปคือบอกให้เพื่อนนะล้วงเข้าไป
บ้านตุนแม่ตุนพา
เออ
พุ่นแหละมองไกลๆพุ่นแหละสุดเลยโล่งแล้วนะ
สำหรับคลิปนี้ได้ลาพี่ลาน้องได้นี่เนาะ
ท่านเจ้าของ
เมื่อนี้บรรยากาศก็ได้พี่น้องภูเขาได้นะ
เลยนางหลาไปนะ เลยเพิ่น
ภูเขาเด้อภูเขาเล่ากาพี่น้องเอ้ย น่ะเห็นบ่ปลูกหลายนี่แล้ว
หานี่
แถวนี้ก็แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แท้นั่นเลย
ว่าสิมามื้อนี้มื้อเดียวแหละ หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยถ่าย ปลูกกันหลายคนปลูกอยู่ แม่น้องโบปลูกผู้เดียวเด้อแถวนี้เด้อขอกำลังใจเด้อพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ วันนี้พามาอยู่ในสวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนสวนทุเรียน นี่ก็เจอกับแม่น้องโบคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะวันนี้เนาะลาเลยพี่น้องเด้อวันนี้ เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย